พงเอาอะไร
ห้ามแกะดูนะ
เนื้อเหรอ
เนื้อเนื้อ
จอ
เนื้ออย่างเดียว เนื้อเสือ
เจอเจ๊ใหม่เหยียบมาใกล้
ขยับเข้ามาเยไหม
วันนี้ อันนี้จะมีผักนะครับมีหอมไอเห็ด ผักนะครับ ผักรวม
ๆเห็นน้ำซุปแม่ต้ม ไปได้ไหม แม่เลยบอกว่าได้ เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนว่าเป็นใคร
นะครับ เสือร้องไห้ครับเนื้อเสือร้องไห้
ยายไหมเมื่อกี้นี้บอกว่าแม่บอกว่าไปเข้าบ้านกับลูกดึกแล้ว
ทำหมูกระทะกินกัน นะครับวันส่งท้ายปีเก่าครับครอบครัวนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจุดธูปไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปส่ง เออบอกว่าจะกลับกี่ทุ่มกี่ยาม แล้วกินข้าวเขาอีกคนด้วยยายใหม่ก็ทอดหมูสามจานให้อีวายลินกิน ไอลินก็กินข้าวหมดจาน
กุ้งกับหมึกนะครับ
ซ้อมเสร็จไปแล้วแม่
เด็ด
ครับจะมีหมูสไลด์ครับ หมูหมัก ไว้ให้นะครับคอยลูกหลานมา น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว
แม่
มันไม่หันแล้วก็เลยบอก
ป้าบ้าน มันหน่อย
นี่บรรยากาศ
อะไร
มันหน่อย
ที่บ้าน
ไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่เขาทำกันอย่างนี้ไม่ใช่หรือเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่เขามีอันนี้ให้ใส่นี่
เด็กๆก็เล่น
มาอีกไหมกินหมู
อาเดล
ทำหน่อย
มาให้รถมาหาแล้ว
อาเดล
ว้าย ว้าย
กินหมูจุ่มกันเร็ว
ทำลูกโป่งหน่อย
เหรอ
ทำยังไง
เนี่ยกินจะกิน
ตายเปิ้ล
พอเนี่ยเนี่ย
เลี้ยงเขาเลี้ยงอิ่มแล้ว
ไปดูอะไรกัน
ตาย
ไม่ดูอะไร
ไม่ปลาร้าหน่อยปลาร้าหน่อย
เดี๋ยวใหม่จับถ้วยกินเลยน่ะ
ยายใหม่บริการ
อย่าคนอย่ายืนใกล้ๆอย่างนี้มันกินบ้านอีกเจ้าเลย
เอา ไปไหนล่ะ
เอาไปไหนกัน
สองวันสัมภาษณ์ก่อนไปนอนไหนมา เธอไปนอนไหนมา
นอนเทฟ้า
ฮะนอนที่ไหนนะ
นอนเทฟ้า
มันพี่ฟ้า
บบ้านใครนะ
บ้านเทฟ้า
บ้านยายฟ้าแล้วบ้านช่องไม่คิดจะกลับเลย ไม่คิดจะกลับเลย
แล้วเดี๋ยวยายเพิ่งจะมารับอีก
เออ ไปอีกไหมวันเนี้ย ไป
ไปนอนกับพี่ใหม่ไหมวันเนี้ย
ไม่
ไม่เป็นไร
เนอะ
ขี้เกียจ
ยายฟ้าบอกว่าไงเดี๋ยวยายเพิ่งมารับเหรอยายเพิ่งโทรมาแล้วก็ไปใช่ไหม
เออ
น้ำยังไม่
ไม่เปิดไฟหน่อยทำหน่อย
อะไ
น้ำก็ยัง
ใส่
ร
ไม่อาบเลย
ไม่ต้องอยากเล่นค้าเลยเนี่ยไม่จะเล่น
เอาแม่น้ำจิ้มมา
ได้ได้ยายใหม่ได้ไปดูไฟไหม
เปิ้ลเอาเอาเนื้อใส่มั่ง
ไปไหนอะ
ที่ตลาดอ่ะ
ไปไหนไม่รู้จักอะ
เอาเปิ้ลจะไปเจอมันอยู่กะ
เซเว่นต้องมันเป็นมันไม่รู้จักมันต้องไปสนะเทศบาล
นี่
ผมรู้จักผมรู้จัก
นู้น
อ๋อที่เทศบาลเขามีไฟ
ไม่รู้จัก
มีตัว
มันไม่
ไปไหน
นะ
รู้จัก
อะเนี่ย
เดี๋ยวร้องไห้ย่าง
ไอรินช่วยดิ
นะครับ
ไม่ช่วย
ไอ้
เอาช่วยแล้ว
อะเดี๋ยวช่วย
ทำมาเปิ้ลหน่อย
อะไรอะไร
เปิ้ลมาช่วยหน่อยเถอะ
ไม่ไม่หิวข้าว
มาช่วย
กินป้าเพิ่นจะกินอันนี้แล้ว
อะไรวะ
มากินกันก่อนแล้วค่อยเล่นไง
เอาสองคนช่วยกันลูกสองคนช่วยกัน
กินนี้ก่อนแล้วค่อยเล่น
จะจะเล่นอะไรก็ช่วยกันสองคน
มากินก่อนเร็ว
อาบน้ำก่อน อาบไปนานแล้วแหละ
แล้วจะอาบอีกเหรอ
ไม่อาบแล้ว
เออ
รอบเดียวพอหนาวอ่ะ คนโลกที่กลัวน้ำ
อ้าวเป็นโรค โรคกว่าน้ำก็โรคอันนั้นหมาบ้าแล้ววะ
เอ้าทำไมมันมันเอ้าเนี่ย
เออมาย้ายใหม่เรียนโรงเรียนอะไร
โอ้โหเราเรา
วัดด่านค่ะ
อะไรนะ
วัดด่าน โรงเรียนแถวกรุงเทพอ่ะ
อืม
วัดด่าน
แถวสมุทรปราการ
ที่ไปสมุทรปราการแถวบ้านน้องหนี
เอิมอยู่เขาเขาอยู่อยู่แถวสำโรงอยู่อยู่แถวสำโรงอ่ะ
อะไรเนี่ย
อยู่แถวสำโรงอ่ะ
เหรอไม่เคยไปเราไม่รู้จัก
ไม่เหรอ
ไม่รู้หรอกไม่ได้เรียนแถวนี้ด้วย
ทำไม
ไม่
บอก
ไม่มาอยู่กับยายคนล่ะ
บอก ไม่เอา
แม่อันนี้เอาอันนี้เอา
ได้
มามาเตรียมตัว
มาเด็กๆมา
มาเลยมาเตรียมตัวกินแล้ว
กำลังร้อนๆเลย
ไอรีนได้อยู่
เดี๋ยวตามพี่โฟก
โทรแล้วยังไม่มีใครรับ
อุ้ย
อ่าพี่โฟกกับพี่จอย
เฮ้ยใส่ได้ใส่ได้ใส่เข้าไปอีกได้แล้วมานี่
ไปบ้านเห็นแล้วบ้านมะ
อ่า
มาทำให้ทำ
ปางเลยแม่
อ่า
บอมไปทางนู้นนะ
ย่า
ไปบ้านอาร์มเปล่าเห็นจอยบอก
เออเข้าไปอีก
ไปอามเจ๊
อืมทีแรกทีแรกมาแล้วเปิ้ล
รู้ก็หลับ
ไอรินอย่าทำแรงดิค่อยๆทำจะรีบทำไปไหน
ยังไม่มาไงก็เลย ไปนั่งนั่นก่อน
ค่อยๆทำค่ะ อย่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ไปทับหน่อย
อุ้ยนั่นเห็นไหม
นั่นไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นั่น
เขาคิดว่าเราจะมาจุดอะไรกันขอโทษนะคะทุกคนเราไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยนะคะ
อ้าวจะบ้าแล้ว
แล้วจากบ้านไปโรงเรียนไกลไหม
ไกลอยู่ดอกเนาะ ไม่ไกลหรอกมันก็คือคือเราออกจากเออ
พี่บอลมาช่วยหน่อย
จะออก
มาแล้วมาแล้ว
ไปตัวพี่พวงแล้วเรียก
พี่โฟกกับพี่จอยมาแล้วเปิดประตูเร็วไป มาละ
พี่ฟ้า มาช่วยหน่อยลูกโป่งอ่ะ อ่ะพี่ฟ้านัดหน่อย ไม่เป็นไรได้หนูจะทำลูกโป่งยังไง
เอาหมูเผ็ด
โอ้ยเมื่อกี้แตกไปแล้วอันหนึ่งนะไอริน
อ่ะจอย
ไอริน
เออเร็ว
พี่เอาตะเกียบให้
เด็กๆมา
แตกไปแล้วอันหนึ่งลูกโป่ง
เอาเอาตะเกียบนี้ให้จอย
จะมัดยังไงเนี่ย
อะไรนี้มัน
อันนี้ตุ๊กโซดาเหรอวะ
เอา
สุดเอ่อป้ามาให้
มาโฟก
เอาจอยไม่มา
อยากได้ปล่อยลม
ไอ้ตั้นอ่ะ
มา
เอาไต้ล่าทำอะไรอ่ะ
ยายใหม่มากินไหมมาเร็ว
ฮะ
ไม่
ไม่คิดกัน
อะไรให้ไอ้ นั่นเลย
พอแล้วเนาะ
อะไร
อย่าให้แตกนะ
มาเจ๊ใหม่เข้ามา
เอา
เนื้อก็มีหรอก
เอาอะไรเนื้อก็มี
เออเนื้อก็มีน่ะ
โอ้ยา
เนื้อเสือพวกเสือร้องไห้
ยา ยา ไม่แตก
แม่ผมกินไปแล้ว แม่
อือ
แม่ตัก
แม่
อะไร
แล้ว
เฮ้ย
ไม่แตกไม่แตกอันนี้ไม่แตกไม่แตกเนี่ย เป็นอะไร
เอายายใหม่มายายใหม่มากินเร็ว
ยายใหม่เข้ามากินก่อนเร็วเอาของเล่นเก็บก่อน
เก็บเก็บเก็บ
มากินก่อน
เฮ้ยเลิกเล่นหมอยเก็บอ่ะ
เอ้า
แม่เอา
อ้วน อ้วน
หมูหมูใส่จานให้ดูไหม
กินข้าว
พี่ไหม มากินข้าว
อยู่นี่ไง
หลับนี่
เอาแม่ตักให้ยายใหม่ดิกินผักไหม
ยายใหม่จะกินอะไรกินผักป่ะ
กินผักได้ไหม น้ำจิ้มอ่ะเผ็ดนะ
อุ้ยมันก็ร้อนอ่ะไปด้วย
เอาไกลๆลูก อ่ะเทน้ำจิ้มก่อน
ไปด้วย
หมี่มาแล้วหมี่มาผมมันร้อนมา
หมี่มาแม่
มาแล้ว
ได้กินอะไรเนี่ย
อ้าว
ยำอร่อยไหมยังไม่ได้กินเลย
เทที่น้ำจิ้มอ่ะ
ย่างชมบ้านอยู่ด้วย เทใส่ถ้วยอ่ะ
เทใส่ถ้วยสิ
บ้านโลกกว่ายาคนเนาะ
เพื่อนเลยเหรอ
มีผ้าไหม เดี๋ยวก็ได้เปียกให้
นี่นะนี่
จะบอกให้
แม่เชื่อเพื่อนเลยอ่ะ
แล้ว
แม่ก็ด่า
พงเอาอะไร
ห้ามแกะดูนะ
เนื้อเหรอ
เนื้อเนื้อ
รอ
เนื้ออย่างเดียว เนื้อเสือ
เจอยายใหม่เงียบมาใกล้ๆ
ขยับเข้ามาเยไหม
ไปไหนอ่ะ
แม่ไปบ้านเป็นไร บ้านอยู่แค่นี้กลัวแม่หาย
กินก่อนกินก่อน
นึกกลัวเยคนคิดถึง